สวัสดีค่ะ อันจัง Channel นะคะ วันนี้อันจังจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ถักเปียกระเทียมค่ะ เปียกระเทียมก็คือ การเอากระเทียมที่เราเก็บเกี่ยวนะคะ เพื่อนๆเก็บเกี่ยวช่วงเนี้ยมาตากนะคะ แขวนตากทำเป็นพวงๆแบบนี้ค่ะ ที่ชาวญี่ปุ่นนะคะ ตามต่างจังหวัดอะเนาะเรามักจะเห็นตามในหนังในละครใช่ไหมคะ ที่เขาผูกเนี่ยผูกเป็นพวงๆแบบนี้นะคะ แขวนตากเนาะก็มันจะมีวิธีการนะคะเพื่อนๆที่เขาจะทำกันนะคะ คนญี่ปุ่น ก็โดยไม่ต้องใช้เชือกใช้อะไรเลยค่ะ แค่ ตัดนะคะ ตัดกระเทียมเวลาเราถอนมานะคะ ถอนกระเทียมเนี่ยเราห้ามตัดแบบสั้นๆนะคะ ก็คือจะต้องเหลือต้นกระเทียมนะคะ ที่เป็นก้านยาวๆเอาไว้อะเพื่อที่จะเอามาถักแบบนี้นะคะเพื่อนๆดูข้างหลังค่ะ มันจะเป็นแบบเปียนะคะ เปียแบบเนี้ย แล้วก็ พวงแบบนี้นะคะ เขาจะแขวนเอาไว้ ตากแดดตากลมนะคะ เวลาจะใช้ก็เด็ดเอานะ มันก็จะง่ายนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเปียกระเทียมกันค่ะ วิธีมัดกระเทียมนะคะ มัดเป็นเปียนะเพื่อนๆก็ อันนี้จังดูคลิปของคนญี่ปุ่นนะคะ เกษตรกรญี่ปุ่นเขาสอนมานะคะ ก็ประมาณนี้นะคะจะเอามาประยุกต์ เป็นแบบของตัวเองนะคะ ก็คือเป็นเปียสามนะ ถักเป็นเปียสามนะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย แล้วเราก็ เอา หัวใหม่นะคะ มาลงแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะ เอาหัวใหม่มาใส่แล้วก็ถัก ไปแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ทบมาอย่างนี้เสร็จเราก็เอาหัวใหม่มาใส่เนี่ยนะคะ อย่างเงี้ย อันนี้ก็ ทบมาเสร็จก็เอาหัวใหม่มา แบบนี้ค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะ ทบไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ถักไปเรื่อยๆเนาะ เนี่ยค่ะเขาก็จะเป็นเปียประมาณนี้นะคะเพื่อน หัวเล็กหัวใหญ่ผสมกัน เสร็จแล้ว เนี่ยค่ะ เปียกระเทียมนะคะ แล้วเราก็ผูกเชือกแบบนี้ค่ะ เอาเชือกมาผูกนะคะ แล้วก็แขวนเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็จะได้เป็นพวงกระเทียมนะคะ เพื่อนพวงกระเทียมสวยๆเนาะ ตากแห้งนะคะ ตากแดดตากลม เวลาจะใช้ก็เด็ดแบบนี้นะคะ มันก็จะง่ายมากเลยค่ะ เปียกระเทียมที่อันจังทำนะคะ เพื่อนเสร็จแล้ว อันนี้ยาวมากเลย เปียนี้ยาว เนี่ยนะคะ ก็เอาไปมาแขวนนะคะ แขวนตากแดดตากลมเอาไว้ค่ะ เป็นการ ทำให้กระเทียมนะคะ ที่เราเก็บเกี่ยวมานะคะ เป็นพวงสวยเนาะเพื่อนๆ ไปทำดูกันนะคะ